สวัสดีครับแม่ พี่น้องทุกท่านนะ <laughs> วันนี้ตื่นเช้านะครับตื่นเช้า ปกติตาแก่มันชอบตื่นเช้าอยู่เรื่อยนะครับตี 2ตี 3ก็มานั่งสมาธิ นั่งไปนั่งมา มาออกคลิปดีกว่า <laughs> นะเพราะว่าปัญหาเยอะมากนะฮะสำหรับคนหนุ่มคนสาวหรือแม้กระทั่งคนแก่เข้าก็ยังมีปัญหาเยอะกับความเครียด นะฮะปัญหาของความเครียดผมนี่เป็นผู้ที่ชนะความเครียดมานะฮะตั้งแต่เด็ก เป็นเป้าหมายเลยนะฮะของผมที่จะต้องชนะให้ได้ ถ้าเราไม่ชนะความเครียดของตัวเองนะฮะเราทำอะไรไม่สำเร็จหรอก นั่นคือหมายความว่าสติเรา ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องบ้าๆบอๆที่เราประสาทแดกคิดอยู่นั่นแหละคิดจำคิดเจ็บคิดแค้นคิดเคืองคิดไม่พึงใจตัวเองที่ได้ผิดพลาดไป โดยไม่ได้ตั้งใจ เยอะแยะเลยสิ่งหลายสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยความที่เราเป็นคนใจอ่อนนะคือคนดีเป็นคนใจอ่อนคนดี จะเป็นคนจิตใจอ่อน เวลาทำอะไรผิดพลาดโดยไม่แหม ขาดความยั้งคิดไปนิดเดียวก็เอามาเก็บเอามาคิดจนวันตายเลยอย่างเงี้ยแหม มันทำให้การ ดำเนินชีวิตของเราลำบากนะ เด็กๆด้วยนะเป็นสิ่งสำคัญที่ผมอยากสอนเด็กๆลูกหลานว่า อะไรก็ตามในชีวิตของตัวเองไม่ว่าเราจะทำพลาดอะไรก็ตามนะอย่าเอาจำคิดให้มันผ่านไปไม่เป็นไรหรอกเราแก้ตัวข้างหน้า แต่เราอย่าเอาไปคิดนะ ทีนี้มันคิดมาก มันคิดไม่จบนะฮะมันก็ทำงานอะไรก็ไม่ได้ยิ่งบางคนพลาดเยอะ นะฮะเจ็บใจน้อยใจตัวเองนะเครียดแค้นผู้อื่นโดนกระทบนิดหน่อยโดนนู่นโดนนี่คือมันหลายเรื่องมันปวดหัวมันนอนไม่หลับนะมันนอนไม่หลับมีแต่คิดคิดคิดแล้วสุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็ความคิดความอ่านในการทำมาหากินก็ลำบากนะ ดังนั้นเราต้องจัดการกับเรื่องนี้ก่อนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะสำหรับคนที่มีความสำเร็จในชีวิตต้องจัดการตัวเองก่อน นะนั่นก็คือการ หยุดมันให้ได้ นะวิธีหยุดของผมผมจะอธิบายให้ท่านฟังว่าผมไม่ใช่เป็นคนวิเศษอะไรก็เป็นคนที่พยายามควบคุมตัวเองให้ได้เท่านั้นเองนั่นก็คือความคิด นะความคิดที่มันฟุ้งซ่านวุ่นวาย หลายเรื่องนะเราจำไว้เลยถ้าคนชั่วเนี่ยมันไม่ค่อยคิดอะไรมาก มันทำชั่วโดยความตั้งใจแต่คนที่มันเป็นคนดีแล้วมันพลาดอ่ะไม่ได้ชั่วหรอกมันพลาด นะฮะแล้วมันเอาไปคิดเอาไปเจ็บแล้ว ทำร้ายตัวเองนะดังนั้นวิธีก็คือ ทำความสงบ ให้มันคิดไปเรื่อยๆให้มันคิดเป็นเรื่องๆวันนี้คิดเรื่องโอ้ไอ้หากูไม่น่าพูดคำนี้เลยวะหลับตานั่งอยู่บนหัวเตียง โอ้กูไม่น่าคิดคำนี้เลยกูไปกระทบใจผู้อื่นกูโอ้โหไอ้หาเอ้ยไม่น่าเลยนู่นนี่เรื่องอะไรไม่รู้ที่เราคิดปล่อยมันคิดไปแล้วเราก็สอนตัวเราเองในใจตัวเองว่าอย่าไปคิดเลยทุกอย่างมันผ่านไปแล้วเราควรแก้ข้างหน้าอย่าเอาความคิดนี้มาคิดเราก็ไปคิดเรื่องอื่นมันก็คิดขึ้นมาอีกเกิดเรื่องไม่ดีเราก็บอกอีกว่าอย่า อย่าไปคิดมันย้ายเรื่องย้ายไปเรื่อยๆครับย้ายไปเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ย้ายไปบ่อยๆครั้งนะทุกวันทุกวันทุกวันย้ายไปเรื่อยๆกี่เรื่องกี่เรื่องก็ผ่านความคิดเรามาตลอดในความเงียบแล้วเสร็จจากนั้นเนี่ย จำไว้เลยไม่นานหรอก นะคนที่มีความเพียรสูงเป็นเลิศเนี่ย มันจะใช้เวลาไม่นานในการลืมทุกอย่าง นั่นคือการฝึกการลืม นะหลับตาเพื่อฝึกการลืมความคิดบ้าๆบอๆที่อยู่รกในสมองขยะในสมองของเราที่มันเป็นเรื่องแย่ที่สุด ที่ทำให้เรา นอนไม่หลับทำให้เราเครียดทำให้เรา ไม่ว่างความว่างคือชัยชนะ ชัยชนะทุกเรื่องทั้งความคิด การทำงาน ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ นะหลายเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของเราทุกเรื่องกับการใช้ชีวิตนั่นคือความว่างว่างของสมองที่ว่าง ว่างจึงคิดอะไรได้สร้างสรรค์ นะคิดอะไรได้เร็วกว่าผู้อื่นนะจัดการได้ทุกอย่างนะแต่ถ้าเครียด ชิบหาย มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงเครียดจนวันตายคนแก่เยอะแยะที่เครียดจนเดี๋ยวนี้ก็ จะตายหาอยู่แล้วก็ยังเครียดอยู่เลย นั่นก็คือมันไม่ได้ล้างสมองนะดังนั้นวิธีล้างสมองก็อย่างที่บอกนะครับก็หลับตาแล้วปล่อยมันคิดไปก่อนนอนหรือตื่นเช้ามาก็หลับตาปล่อยมันคิดไป นะแล้วย้ายที่ตลอดเวลาย้ายไปไม่จดจำไม่จดจำไม่เอาไม่เอาไปเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกี่เรื่องอ่ะ10 เรื่องก็เปลี่ยน10 เรื่อง20 เรื่องก็เปลี่ยน20 เรื่องสุดท้ายหาย สบายใจ สุดยอดเลยอันนี้นะขอให้ทุกคนทำ